มาละมาละมาละโอ้ นี่ปลาช่อนสองตัว ที่เหลือปลากั้ง ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาดักปลาหนึ่งวานะครับ ก็ดักเสร็จไปที่เรียบร้อยเหลือแต่ไปดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ ก็ดักไว้ในทุ่งนานะครับ ก็ที่ดักที่เรามาดักบ่อยๆนะครับรอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าเพราะว่า ข้าวมาสูงขึ้นนะครับ น่าจะมีปลาช่อนตัวใหญ่เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ก็ดักไว้ในทุ่งนาประมาณนี้นะครับ มาเราก็พร้อมที่จะไปดูแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ข้าวมาสูงขึ้นนะครับเริ่มเขียวขึ้นน่าจะมีปลา แบบ ตัวใหญ่ๆเข้ามานะครับ วันนี้เข้าเหมือนกับว่ามัน เป็นพริกอะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไร อันนี้ข้าวเหมือนกับว่ามีพริกนะครับ ดูดิมันก็จะขึ้นแล้วก็ลง เดี๋ยวเราไปดูที่ดักปลาดีกว่า ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็ดักไว้ฝั่งนู้นนะครับ ก็ประมาณ4ที่ บรรยากาศทุ่งนาก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นไร่ไปสวน เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ข้างหลังเราก็จะเป็นถนนอยู่เส้นนี้นะครับ ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา ก็บรรยากาศทุ่งนาบรรยากาศดีนะครับ แดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เหมือนฝนมันจะลงนิดๆ ก็มาดับหลายรอบนะครับก็ได้ทีละตัวสองตัวบางทีมันได้ไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวมาดูรอบนี้กันว่าจะได้ประมาณไหน ปลาช่อนน่าจะขึ้นมาแต่ว่ามัน ไม่โด่งนะครับ อุ้ยเกือบลง มาเดี๋ยวเราลงไปดูคันนี้กันนะครับ ที่ดักปลาเราก็ดักไว้ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะได้ปลาหรือไม่ เหมือนโดนนะทุกคนไม่รู้ว่าปลาอะไร ปลาช่อนเปล่า ก็อยู่ในนี่นะ อยู่ลึกซะด้วยโอ้มาแล้วมา งูเรืออะไรปลาช่อนปลาช่อนทุกคน ว้าว ปลาช่อนแล้วโอ้ตัวเกือบเต็มเลย เต็มป่องนะครับดูดิ ถือว่า มาละมาละมาละโอ้ ปลาช่อนนะครับ ว้าว เราไม่ได้อะไรมาด้วย เดี๋ยวไปหาถุงก่อนนะครับ ต้องไปหาในกระท่อม มีปลาช่อนนะครับแต่ตัวยังไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไป ในกระท่องนู้น ไปหา ที่ เก็บปลานะครับ แล้วก็ถึงมาด้วย ไม่คิดว่ามันจะได้ปลาช่อนนะครับ แค่ก็ได้ปลาช่อน ต้องรอสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวตัวมันจะใหญ่ขึ้น รอบนี้ตัวยังไม่ใหญ่มากนะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บปลาช่อน ก็ป้องก็ไม่ใหญ่มากนะมันเข้าไปได้พอดี ถ้าปลาช่อนตัวใหญ่กว่านี้อาจจะเข้าไม่ได้นะเพราะว่าป้องก็ ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเทใส่ลงในนี้ด้วยนะครับ เอาปลาเทใส่ในนี้นะครับ ดูดิปลาช่อนตัวจะประมาณไหน ลงได้ไหมนะ กลัวว่ามันจะลงไม่ได้นะครับ ไปแล้วตัวหนึ่ง ไปแล้วตัวหนึ่ง มีแค่สองตัวแล้วไปแล้วตัวหนึ่ง หมดแล้วเหรอ ก็อยู่ในนี้นะครับ ปลาช่อนปลากั้ง มีมันอะหมดละ หมดแล้วนะครับ น่าจะเป็น ลูกปลาช่อน เราจับสักหน่อยนะ ว้าวเอากลับไปเลี้ยงนี่พอดีเลยนะครับ มีปลาหลายชนิดนี่ปลาอะไรนะตัวเล็กจัด เอาไปด้วย ลูกปลาช่อน น่าจะเป็นตัวเมียนะครับตัวเมียปลาช่อนมันก็จะสั้นหน่อยนึงถ้าตัวผู้มันจะยาว โอ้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  โอ้กินอะไรมาไม่รู้อิ่งเลยนะครับ ลูกปลาช่อน มาเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในนี้แหละ เดี๋ยวไปดูข้าวอื่นต่อนะครับเดี๋ยวอันนี้คันนี้ไปใส่ไว้ที่เดิม ปลาช่อนดูดิหงายท้องเลยแหละ มันยังไม่ตายนะแค่มันหงายท้องเฉยๆมาแล้วก็ เอาคันนี้ใส่ไว้ที่เดิม เดี๋ยวไปดูข้าวอื่นต่อ ไม่รู้ว่าจะโดนปลาช่อนอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ส่ง3ตัว ปลาช่อน1ปลาก้าม2มาฝั่งนี้นะครับอีกคัน อีกที่นึงนี่ไงเจอแล้ว ไม่รู้ว่าจะโดนปลาหรือเปล่านะฮะ ไม่มีปลาช่อนกระดก ตกน้ำแมว จับไว้ วางไว้นี่ก่อนนะครับกลัวปลาช่อนกระดกตกน้ำ มาดูคันนี้กัน โอ้มองไม่เห็น มีปลาวะนะ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่โดนเลยนะ เหมือนกับว่าไม่โดนนะครับ ไม่โดน โดนแต่ หอยอะไรก็ไม่รู้ มา ใส่ไว้ที่เดิมนะฮะอันไหนไม่โดน เรียบร้อย ปลากังของยาอยู่ปลาช่อนคิดว่าหายไปแล้ว เทสั่งใส่น้ำหน่อยนึง ถึงใส่น้ำ เดี๋ยวไปดูข้าวอีกต่อ นี่ วิ่งเล่งแล้วนะครับ ตัวหนึ่งไปไหนละส่งอยู่อ่ะ ก็ดูเสร็จไปสองที่แล้วนะครับได้ปลาแค่ที่เดียว มาดูคราวนี้ต่อนะครับว่าจะได้ปลาหรือไม่ กะว่าจะเอาปลาช่อนไซส์ใหญ่ๆนะฮะ ได้ไซส์นิดเดียว มาคันนี้ต่อนะครับ คันนี้ก็จะดักไว้ประมาณนี้ มีปลาช่อนอีกนะ ไม่มีวี่แวว น่าจะไม่โดนนะ โอ้มีแบบปลาอะไรวะปูอะ ปลาหรือปู น่าจะเป็นปู นี่นะ ปูอะไรวะ ดงปูตัวหนึ่งนะครับ อย่างนี้ไปละ ไม่ดูปลา ดูปู มาเขาอยู่ต่อ ก็ไปดูเขาอยู่ต่อนะครับ บรรยากาศ เริ่มจะสายละ ดูเขาอยู่ต่อ วันนี้ที่เรามาเมื่อกี้ ปลาช่อนมาอาจจะซ่อนอยู่ใน ทุ่งนาอะไรประมาณนี้ก็หาไม่เจอ มันต้องดักเอานะครับบางทีเราปาดเบ็ดมันก็ไม่โดน สถานที่แบบนี้น่าจะมีนะครับ เอาเป็ดมันปัดไว้อาจจะโดนก็ได้ ตรงนี้บริเวณนี้ที่นึง บริเวณนี้นี่ตรงไม่เอ่ย ไม่มีวี่แววอ่ะมีนี่หว่าอะไรวะ ปลาช่อนหรือกบ โอ้ปลาช่อนเหมือนกันทุกคน ว้าว โดนปลาช่อนนะครับ มาโอ้ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ดูนะครับ ว้าวตัวใหญ่กว่าตัวที่เรา เก็บใส่ในนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราเทลงรวมที่เดียวกัน ก็อยู่ในนี้แล้วนะครับ นี่ปลาช่อน2ตัว ที่เหลือปลากั้ง ตัวก็ แตกต่างกันแค่นิดเดียวเมื่อกี้อยู่ในป่องดูตัวใหญ่มากนะครับ นี่ปลาช่อนตัวเป่งๆมาเดี๋ยวเรา น่าจะหมดแล้วล่ะมาแล้วก็ที่ดับหมดแล้วนะครับได้ปลาช่อน2ตัวปลาก้าง2นะทั้งหมด4ตัวก็จะมีปลาเล็กๆอีกหลายตัว ก็ตัวก็จะ ใหญ่สุด2ตัวปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนก็จะประมาณนี้นะครับก็ได้ ปลาช่อน2ปลาก้าง2ตัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับเหมือนกับว่าตัวผู้ตัวหนึ่งตัวมีเมียตัวหนึ่ง ปลาก้าง2เอากลับไปเลี้ยงก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับรอบนี้ก็ได้ปลาก้าม2ปลาช่อน2นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบหน้าว่าจะ ลงตัวใหญ่หรือเปล่ารอบนี้ก็ยังไม่ใหญ่มากนะมันก็ มีนะครับที่มาอยู่ในทุ่งนามันอาจจะไม่เข้ากระดับก็ได้เดี๋ยวรอบหน้ามาอาจจะเข้าก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับแล้วมาพบกัน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ